สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Chayaniss tarot89 นะคะช่วงนี้เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ ก็ ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะคะ คราวนี้ก็แม่หมอกลับมาเป็นระบบแบบพอดแคสต์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นพอดแคสต์กันไปก่อนนะคะ ก็ฟังเสียงหวานๆนุ่มๆของแม่หมอไปก่อนเนาะ วันนี้เรามาใน topic random นิดนึงนะคะ มาฟังเรื่องราว ระหว่าง คุณกับเขานะคะ มาดูกันซิว่ามาอัปเดตพลังงานกันดูว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะแม่หมอขอทำสมาธินิดนึงวันนี้เรามาใน topic random เนาะ วันนี้ใช้ไพ่ Oracle Card หลายตัวหน่อยนะคะ ในการทำนาย ฝั่งของคุณได้ attachment มาดูฝั่งของเขากัน Man holding a heart โอเค ความสัมพันธ์นี้เอาเดี๋ยวขอดูสถานะความสัมพันธ์ช่วงนี้หน่อย ฝั่งของคุณเนี่ย มันมีความต้องการที่ค่อนข้างอยากจะ move on นะ แต่ก็พยายามทำใจ แต่ก็ move on ไม่ได้ หลายๆคนสงสัยว่ามันเป็นกรรมอะไรของเราเนาะ มันเป็นกรรมอะไรของเราที่เรายังนึกถึงเขาตลอดเวลา บางคนเนี่ยมีอาการ หลอนเลยก็ว่าได้ หลอนในที่นี้คือหน้าเขาลอยมานึกถึงเขา บางทีบางคนรู้สึกถึงเขาแบบที่อธิบายไม่ได้ บางคนก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน คือไม่ได้อยากจะเป็น แต่ว่ามีอาการคิดถึงนึกถึงตลอดเวลา บางคนถึงขั้นต้องไปหาคำตอบ ฟังธรรมะหรือว่าฟังอะไรเขาพิมพ์เข้าไปใน YouTube Google ว่าเพราะอะไรเราถึงมีอาการแบบนี้ หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทั้งที่ก็ ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้กับใครลึกซึ้งมากๆที่มันมีความผูกพันแบบ intense ลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ คราวนี้เนี่ย ลึกๆเนี่ยคุณมีความกลัว คุณรู้ตัวนะว่าคุณค่อนข้างมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาค่อนข้างมาก นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้คุณอาจจะฝันแปลก บางคนฝันถึงเด็กบ้าง ฝันถึงอะไรอย่างนี้บ้างนะ แล้วก็มีความกลัว คือความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกกลัว หวาดระแวง ความกลัวของคุณมันเกิดมาจากการที่จิตใต้สำนึกลึกๆคุณมันบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะกำลังมีการกลับมาพูดคุยกัน หรือมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คราวนี้เนี่ยในฝั่งของเขานะคะมี man holding a heart นะ Goddess of the Moon ก็ขึ้น แม่หมอต้องขอบอกตามตรงนะว่า เขาค่อนข้างมีความตั้งใจนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณ มันมีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะรักใครแบบเต็มเต็มหัวใจจริงๆ และพร้อมที่จะ รักในแบบที่อยากจะดูแลนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูก็คือ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีความพร้อมที่จะมีคนรักจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเคยทำอะไรที่มันผิดพลาดไป ก็เลยเหมือนกับว่ารอจังหวะเวลาที่จะกลับเข้ามา ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาก็ภาวนากับทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นพระตรีมูรติ องค์พระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ประจำตัวที่บ้านเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาภาวนานะเขาอยากให้คุณเนี่ย ให้อภัยแล้วก็เปิดใจให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนส่งกระแสจิตนี้มาเอง หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันมีเรื่องแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า ตราบใดที่โลกใบนี้มันยังมี การสร้างสิ่งประดิษฐ์ innovation อะไรมากมายเนี่ย เรื่องที่เรามองไม่เห็นจริง ๆ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคลื่นพลังงานหรือความรู้สึก ทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์เนาะที่สามารถติดต่อกันได้ใช่ไหมคะ ก็คนเราก็ต้องมีโทรจิตในการสื่อสาร มันมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่มันสื่อกันได้เหมือนกัน เช่น ความเป็นแม่กับลูกเนี้ย บางคนก็จะมีความรู้สึกว่าแม่กำลังคิดถึงคุณพ่อกำลังคิดถึง เช่นเดียวกันกับคนรักอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามี soul connection ที่มันเชื่อมโยงกันเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งนั้นว่าเราจะสามารถรับรู้ในความรู้สึกของเขา เขาก็จะสามารถรับรู้ในความรู้สึกของเรานะคะ มันเป็นเรื่องที่ อาจจะเหนือความที่สามารถอธิบายได้นะ โอเค Ace of Cups ค่ะ หลายคนในที่นี้เนี่ยน่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ แม่หมอคิดว่ามันต้องมีการทำผิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ที่ได้ก็คือ Ace of Cups Five of Cups แล้วก็ Six of Pentacles เนี่ย มันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้มันรอการ forgive and forget รอการที่จะให้อภัย ให้อภัยกันจริง ๆ นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มี Temperance ตรงนี้ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะ Ace of Swords นะคะ เขาคาดหวังว่าคุณจะให้อภัย กับสิ่งที่เขาเคยทำอะไรผิดๆไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อยนะมันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเคยทำก็อาจจะทำหลายครั้ง ซึ่งเขาได้แต่มองอดีตที่ผ่านมาที่มันเคยดี ที่มันเคยมีโมเมนต์ดีๆแล้วเขาว่าลืมเรื่องเหล่านั้นไม่ได้จริงๆ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็อยากจะเริ่มต้นในทิศทางที่ดีเพราะตัวนี้มี King of Cups กับ Eight of Swords หมายความว่าเขาอยากจะ เริ่ม restart ความสัมพันธ์นี้ใหม่ นะคะ เหมือนเพลงอะไรนะของ restart อีกทีได้ไหม นะคะ หากเรายังรักกันซึ่ง เขาอะอยากให้คุณยังรักเขานะคะ ลองดูอีกทีได้ไหมเริ่มต้นอีกทีได้ไหมหากเรายังรักกันนะคะ ตรงนี้มี9เหรียญ Page of Swords ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม่หมอสัมผัสได้ว่าคุณอยู่คนเดียวนะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุณเจ็บมากเพราะคุณรู้สึกว่าเขาใจร้ายมากๆนะคะเขาใจร้ายมากๆที่เลือกที่จะ ไม่สนใจใยดีคุณทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยทำบางอย่างให้คุณไม่พอใจมากๆอาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องของ การที่เขาอะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งในความสัมพันธ์เลือกที่จะทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่าที่จะสนใจความรู้สึกของคุณด้วย นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ได้แล้วนะคะแต่ว่าถามว่าคุณลืมในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณหรือยังคุณยังไม่ลืมนะคะ10เหรียญนะคะ The Chariot นะคะ Knight of Cups นะคะ The Moon Page of Wands High Priestess ความสัมพันธ์นี้ปฏิเสธไม่ได้คุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณรู้สึกกับเขามากจริงๆทั้งที่คุณพยายาม move on บางคนก็อาจจะพยายามมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วหรือมีเข้ามาแล้วก็ได้ แต่ทำไมไม่รู้คุณรู้สึกว่า มัน ตัดใจแล้วก็ลืมคนนี้ไม่ได้จริงๆคนนี้อยู่ในใจคุณเสมอทั้งที่เขาก็ไม่ได้ว่าดีกับคุณขนาดนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันมี อะไรที่ผูกกันไว้อยู่นะคะมันเป็นเรื่องของอย่างที่แม่หมอบอกบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าคนที่รู้ก็คือตัวเราและตัวเขานะมันมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันลืมกันไม่ได้จริงๆนะคะมีทั้ง The Moon ตรงนี้ด้วย10เหรียญ The Chariot มันมีความเป็นไปได้ค่ะมี The Devil ด้วยว่าณวันที่คุณเลิกที่จะสนใจเขาไปแล้วจริงๆหรือเลิกที่จะเริ่มอยู่กับตัวเองได้เลิกที่จะลืมเขาเนี่ย มันจะเป็นวันที่เขากลับเข้ามาขอจริงจังในคอมมิชเมนต์นี้นะคะ ขอจริงจังในความสัมพันธ์นี้อาจจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด2เดือนถ้าเกิดคุณหายกันไปแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงของการคิดมากกังวลมากถึงแม้ว่าเขาอาจจะ บางคนนะคะก็คือว่า บางคนเนี่ยตัวเขาเอง ไปโฟกัสในเรื่องของ อาชีพการงานจริงๆ คุณอาจจะอยู่กันไกลด้วยนะ บางคนอาจจะคบกับต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กันไกลคนละจังหวัดหรือคนละพื้นที่อะไรเงี้ย คือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะ ไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เรื่องของงานเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนบางคนเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ตัวเขาเองเนี่ยพอไปเจออะไรใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ ก็มี connection อะไรใหม่ๆทำให้เขาไป เอาเวลาไปโฟกัสกับตรงนั้นนะคะ บางคนก็คือมีเรื่องของคนรักเก่าๆกลับมานะคะ คนรักเก่าๆ แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม่หมอค่อนข้างสัมผัสได้ถึง energy นี้มากกว่าว่าเขายังมีความเป็น King of Pentacles กับตัวเรา ก็คือยังมีความมั่นคงให้กับตัวเราอยู่ นะเพราะว่าเขาค่อนข้างชื่นชอบเรามากๆเลย เพราะเราเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับช่วงที่เขาหายไปเนี่ยเขาไป โฟกัสนะคะ หรือว่าเขามีภาระค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการรีบกอบโกยอะไรบางอย่างให้สำเร็จ หรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของพันธะอะไรอยู่ บางคนอาจจะเป็นพันธะกับคนรักเก่าๆ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่ต้องเคลียร์ในชีวิตนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเป็นไปได้ว่าตัวเขาเองอาจจะไป ถามว่าไปเดทใหม่ได้ไหม story นี้มันไม่ค่อยมีเรื่องของการขึ้นมาว่าเดท แต่ว่ามันเป็น lovers ในเรื่องของ passion ในเรื่องของการงานมากกว่า เอาเป็นว่า Random นี้ story นี้มันเป็นเรื่องของคนที่ทะเลาะกัน แล้วยังไม่ได้หายกันเป็นจริงอยู่ในวงโคจรอยู่ แต่ว่าตัวเขาเองเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือ งานเนี่ยอาจจะเป็นมือที่ 3 ก็ได้นะคะ โอเค คราวนี้ story นี้จะเป็นยังไงต่อนะ วันนี้เรามา Random เรื่องนี้กัน story นี้จะเป็นยังไงต่อนะ มันจะมีการ มันอาจจะยังไม่ได้กลับเข้ามา คุยกัน นะคะ ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยได้ไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้รักตัวเองมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณจะไปรู้ข่าวสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเขา ทำให้คุณเห็นในมุมมองและรู้จักเขาเรียนรู้เขามากขึ้นนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไปต่อนะ แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าหลังจากที่เขาได้มีการเคลียร์เรื่องของการงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ซึ่งแต่ละคนก็ใช้เวลาไม่เหมือนกัน มันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีการ กลับเข้ามาพยายามจากตัวเขาและจากตัวเราด้วย เพื่อที่จะกลับมา สานสัมพันธ์กันใหม่นะคะ ในเวลาที่ต่างคนต่างสบายใจแล้วทั้งคู่ แสดงว่าช่วงนี้เนี่ยคุณก็ไปโฟกัสเรื่องของการงานตัวเขาเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ณเวลานี้มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างต้องไปโฟกัสในเรื่องของ อาชีพการงานให้สำเร็จดีก่อน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่ม happy กับ status หรือเรื่องการงานที่คุณทำตัวเขาเองก็เหมือนกันเนี่ย มันจะมีการกลับมา พูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน เล่าให้กันฟังว่าที่ผ่านมาเราไปเจออะไรบ้าง แล้วมันจะกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ความรักที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอให้เวลาไว้อยู่ที่ประมาณมันมี Wheel of Fortune ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วสามไม้เท้า อาจจะโอ้แล้วก็ได้ High Priestess ด้วยความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Twin Flame แน่ๆ หรือ Soulmate นะ ก็ให้ระยะเวลาไว้อยู่ที่ประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 3 เดือนนะคะ แล้วแต่เคสก็ว่ากันไปนะ Queen of Cups ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้าง happy เขาเองก็จะค่อนข้าง happy ถามว่าเขามีใครใหม่ไหม แม่หมอไม่ได้สัมผัสถึงว่าเขามีใครใหม่ แต่สัมผัสได้ถึงว่าคนใหม่ของเขาคือเรื่องของงาน หรือว่าเรื่องของอาชีพการงานที่เขาค่อนข้างมีความคาดหวังที่จะให้มันสำเร็จจริงๆอะนะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะครบ Random ในครั้งนี้แล้วนะคะ เอาไว้เราเจอใน Random ใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ